Unit Link เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นประกันชีวิตควบกองทุนรวม เป็นประกันชีวิตควบการลงทุน ก็คือจะมีทั้งในส่วนที่เป็นความคุ้มครองในเรื่องของทุนประกันชีวิต ความคุ้มครองในเรื่องของทุพพลภาพ หรือว่าสามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปในเรื่องของพวกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล แล้วส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายในเรื่องของด้านประกันชีวิตแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาอยู่ในกองทุนรวมซึ่งกองทุนรวมเนี่ยก็จะมีทั้งกองทุนรวมทั้งตราสารทุนคือประเภทหุ้น กองทุนรวมหุ้นทั้งในและต่างประเทศ กองทุนรวมตราสารหนี้คือประเภทพันธบัตรรัฐบาลประเภทหุ้นกู้ ตราสารหนี้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ซึ่งก็จะมีโอกาสที่ทำให้เงินของลูกค้าเนี่ยเติบโตขึ้นจากผลตอบแทนที่ชนะเงินเฟ้อหรือว่ามากกว่าผลตอบแทนที่ได้รับจากธนาคารพาณิชย์ณเวลานี้ เวลาเราซื้อกองทุนรวมทั่วไปเราก็ต้องถือจนครบสัญญา แล้วเราไม่สามารถปรับในระหว่างทางได้ เมื่อครบสัญญาก็ต้องมาว่ากันมันจะบวกหรือลบนะคะ ในพอร์ตเราก็ต้องรับในผลตรงนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการวางแผนการเงินผ่าน Unit Link นะคะ Unit Link จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นประกันชีวิต และส่วนหนึ่งที่เป็นกองทุนรวม กองทุนรวมตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นการจัดพอร์ต มีทั้งตราสารหนี้ มีทั้งตราสารทุน ถ้าภาวะตลาด อย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ย ภาวะตลาดหุ้นนี่คือติดลบกันทั่วโลกเลย พอร์ตของลูกค้าก็ติดลบเช่นกัน เราก็มีการปรับพอร์ตในช่วงระหว่าง สาม เดือน พอร์ตของลูกค้าก็สามารถบวกได้แหละ คือเราสามารถปรับพอร์ตแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ ตามภาวะตลาดเลย จากความถี่ขนาดไหนไม่มีข้อกำหนดค่ะ ปรับพอร์ตเรียลไทม์ได้เลยค่ะ เพื่อให้ความเสียหายตรงนี้ มัน น้อยที่สุดหรือสามารถกลับมาบวกได้ทันเวลาค่ะ และความยืดหยุ่นนี้แหละค่ะ คือคุณสมบัติที่โดดเด่นของการวางแผนการเงินผ่าน Unit Link ค่ะ